ตอนที่หนึ่งดินแดนนรกร้าง มันคือเรื่องจริง วิทูลพึมพำออกมาอย่างกับคนเสียสติพลางจ้องมองหน้าต่างสถานะที่ลอยอยู่เบื้องหน้าของตนด้วยความสับสน ถ้าหากมันเป็นอย่างที่เจ้าหัวตั้งนั่นพูด บางทีเราอาจจะหลุดเข้าไปในความฝันอีกถ้าหากเราหลับวิทูลครุ่นคิดและหาวิธีที่จะทำให้ตนไม่หลับเพราะกลัวว่าจะเข้าไปในความฝันอีก หากทว่าร่างกายของเขาตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันเพลียเหลือเกิน จึงพลอยหลับไปตอนไหนไม่รู้มารู้ตัวอีกทีวิทูลก็มาอยู่ที่เมืองร้างแล้ว นี่มันอะไรกันทำไมเราถึงมาอยู่เมืองร้างละมันไม่เหมือนกับเมื่อวานที่อยู่ในป่าเลย วิทูลกวาดสายตามองไปโดยรอบก็พบว่ามันคือเมืองร้าง ตึกจำนวนมากถูกทำลายบางตึกมีพืชสีเขียวโอบล้อมจนเต็มตึก บางตึกก็เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังเพียงเท่านั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนนรกร้าง มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นและบอกให้เขารู้ว่าที่นี่คือสถานที่ที่ถูกเรียกว่าดินแดนนรกร้างกัน ยังไม่ทันที่วิทูลจะได้ก้าวเดินออกจากที่ ก็มีฝูงหมาป่าสีเทาปรากฏตัวออกมาขวางหน้าของเขาเอาไว้แล้ว พวกมันมีกันมากกว่าสิบตัวและดูท่าว่าพวกมันจะต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอน ช่องเก็บของ วิทูลรีบเรียกช่องเก็บของออกมาทันที ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นมีดาบเก่าๆกับโล่ทรงกลมเก่าๆ และอีกช่องก็เป็นขวดกระเบื้องเคลือบและมีเลขสามอยู่ใต้รูปขวด มันคือยารักษามีอยู่จำนวนสามขวดเท่านั้น อาวุธมันจะเก่าไปไหนฟ้าวิทูลได้แค่บ่นเพียงเท่านั้นเพราะถึงยังไงเขาก็จะต้องใช้พวกมันอยู่ดี ดึงพวกมันออกมาจากช่องเก็บของแล้วเตรียมพร้อมสู้ บรู พวกหมาป่าโก่งคอแล้วหอนออกมามันกำลังเรียกพวกวิทูลไม่รู้จะทำยังไงดีจึงวิ่งหนีไปอีกทาง เมื่อพวกมันเห็นก็รีบพุ่งตามเข้าไป มีตัวหนึ่งกระโดดพุ่งเข้าใส่วิทูลจึงยกโล่ขึ้นแล้วหวดอัดเข้าไปกระแทกกับมัน ทั้งสองจึงกระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง อักเจ็บโวย วิทูลร้องออกมาเมื่อร่างอ้วนๆของตนกระแทกพื้นอย่างรุนแรง วิทูลลุกขึ้นยืนอีกครั้งอย่างไวเพราะกลัวว่าจะโดนพวกหมาป่าเข้ามาจู่โจมทีเผลอกันเพียงแค่เขาลุกกลับขึ้นมายืนได้ไม่นาน เจ้าหมาป่าตัวหนึ่งก็พุ่งกระโจนเข้ามาใส่เขาด้วยความเร็ว ชายหนุ่มจึงยกโล่ขึ้นมาเพื่อป้องกันอย่างรวดเร็วพร้อมกับเกร็งขาและร่างกายเอาไว้ไม่ให้กระเด็นออกไปอีกปัง เจ้าหมาป่าตัวนั้นพุ่งเข้ามากระแทกกับโล่อย่างแรง วิทูลก้าวถอยออกไปประมาณสามก้าวแต่ไม่ได้ล้มลงไปเหมือนเคย เมื่อสามารถป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายได้ วิทูลก็ใช้ดาบที่อยู่ในมืออีกข้างแทงเข้าไปที่ร่างของหมาป่าฉึก ปรากฏว่ามันสามารถแทงจนทะลุร่างของหมาตัวนั้นได้ มันกรีดร้องแล้วร่างกายของมันก็หายไป จากนั้นเขาก็พบว่าร่างกายของเขามีพลังบางอย่างไหลเข้ามา มันทำให้รู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก แถมอาการบาดเจ็บก็ค่อยๆทุเลาลงไปด้วย เมื่อหมาป่าตัวอื่นเห็นก็กรูกันเข้ามา วิทูลใช้วิธีการแบบเดิมเพื่อรับมือกับพวกมัน แต่กระนั้นก็ยังโดนพวกมันกัดจนเกิดแผลทั่วร่างพร้อมกับเลือดที่ไหลอาบเสื้อผ้าและร่างกาย ความเจ็บปวดปะทุขึ้นทำให้เขาร้องไห้ออกมา แต่วิทูลก็ไม่ยอมแพ้เขาจะต้องเอาตัวรอดออกไปให้จงได้ ยาเข้ามา เด็กหนุ่มร้องเสียงดังพร้อมหวดโล่เข้าไปกระแทกร่างของพวกมัน อีกมือก็ฟันดาบเข้าไปใส่ คุณ level up เอ็กซ์ หนึ่ง จนในที่สุดเลเวลของเขาก็ up ขึ้นมา บาดแผลทุกอย่างหายไปอย่างรวดเร็ว เรี่ยวแรงทั้งหมดกลับคืนมาอีกครั้ง แถมมันยังดูเหมือนว่าพละกำลังของเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วย ร่างกายของเรามันเบาขึ้นการมองเห็นก็ดีขึ้นด้วย วิทูลรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพละกำลังของตน มันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลามาตรวจดูสถานะได้ เพราะพวกหมาป่ายังเหลืออีกนับสิบตัว กรรพวกมันข่มขู่เขาแล้วพุ่งเข้ามา วิทูลกระชับดาบในมือแน่นก่อนจะวิ่งเข้าไป ตอนนี้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ดีเยี่ยม แถมยังหวดดาบออกไปได้อย่างรุนแรงมากกว่าเดิม ทำให้สามารถสู้กับพวกหมาป่าได้อย่างสูสี ถึงจะโดนกัดโดนข่วนจนเกิดเป็นบาดแผลหลายแห่ง แต่เขาก็อดทนจนสามารถฆ่าหมาป่าตัวสุดท้ายลงไปได้ คุณ level up เอ็กซ์ หนึ่ง เขาได้รับการแจ้งเตือนว่า level up อยู่หลายครั้ง พร้อมกับที่บาดแผลของเขาได้หายไป พละกำลังเพิ่มขึ้นอีกหลายขั้น คุณได้รับ skill สอดรู้สอดเห็น นอกจากเลเวลจะ up เขายังได้รับ skill สอดรู้สอดเห็นติดมือมาด้วย skill สอดรู้สอดเห็นนี่มันอะไรกันไอ้ skill เผ่นป่าราบก็ทีหนึ่งแล้ว วิทูลครุ่นคิดด้วยความสงสัยว่าทำไมตนถึงได้รับแต่ skill แปลกๆชื่อของพวกมันไม่เหมือน skill ที่ใช้ต่อสู้เลย ลองดูหน่อยดีกว่า ว่า skill พวกนี้มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง วิทูลรู้สึกสนุกจนลืมไปแล้วว่าเขาไม่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ เขาเรียกหน้าต่างสถานะขึ้นมาดู วิทูลผู้เล่นระดับ ห้า ค่าพลังโจมตี สิบแปด ป้องกัน สิบแปด มานา สิบแปด skill เผ่นป่าราบหนึ่ง สอดรู้สอดเห็นหนึ่งแต้ม skill ศูนย์วิทูลกดดูข้อมูลของ skill ทั้งสอง skill เผ่นป่าราบหนึ่งเมื่อใช้ skill ในการวิ่งหนีศัตรูจะทำให้ความเร็วของศัตรูลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาเพิ่มให้คุณ ความเร็วที่ลดลงของศัตรูจะเพิ่มขึ้นตามระดับของ skill skill สอดรู้สอดเห็นหนึ่งเมื่อใช้ skill จะสามารถตรวจสอบข้อมูลของเป้าหมายแต่คนที่มีพลังสูงเกินไปจะไม่สามารถตรวจสอบได้ ระดับในการตรวจสอบจะเพิ่มขึ้นตามระดับของ skill เมื่อได้อ่านข้อมูลของพวกมันวิทูลก็พยักหน้าอย่างเข้าใจถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่บ้าง กรร ในขณะที่เขากำลังพอใจกับ skill อยู่นั้น ได้มีหมาป่าร่างใหญ่เดินเข้ามาและที่สำคัญมันคือหมาป่าสามหัวบอสปรากฏตัวเมื่อหมาป่าสามหัวปรากฏตัวออกมาระบบก็แจ้งเตือนขึ้นเจ้าหมาป่าสามหัวเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนวิทูลตัวสั่น มันไม่ใช่ระดับเดียวกับพวกหมาป่าเมื่อครู่เจ้าตัวนี้มันคนละระดับเป็นระดับที่สูงขึ้นหลายเท่าตัวขนาดเลเวลของเขาขึ้นมาอยู่ที่เลเวลห้าแล้วแต่มันก็คงไม่พอสำหรับเจ้าหมาสามหัวตัวนี้แน่